สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดวิวคลิปวิดีโอของ TikTok นะครับผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ KM-SOCIAL ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิปเรียวคลิป short นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อนๆสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะผม หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะผมเพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผม พอกรอกต่างๆไปนะครับแล้วก็กดติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้กดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ เพื่อนหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มแดงๆตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมให้เพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะ เลื่อนลงมาเพื่อนได้เจอในส่วนของหมวดหมู่คลิกเข้าไปก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมเพื่อนเลื่อนหาในส่วนของเพิ่มยอดวิวตรงนี้ได้เลยนะผมคลิกเข้าไปนะครับในส่วนของบริการเลือกบริการนี้เพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมเอาไปในส่วนของลิงก์เอาไป Copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ มาเป็นคลิปวิดีโอนี้นะผม นี่เลยนะ232 วิวนะครับ กดคัดลอกลิงก์ได้เลยนะ แล้วก็กดวางลิงก์ลงไปนะผม ใส่จำนวนยอดวิวที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก 1,000 วิวแล้วกันนะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังจะเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่รอนะเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนๆเลยละกันนะครับ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผม ที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมตรงกลางนี่นะเป็นรายละเอียดต่างๆนะผมที่เว็บไซต์บอกกับเรานะผมตรงนี้ผมเป็นไอสถานะนะผมก็รอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆเลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี 3 ช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code TrueMoney Wallet หรือว่า Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะครับเราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือเลยสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนๆเราจะขึ้นด้านขวาบนนี้เลยนะในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะแล้วก็กดส่งตัวไปได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์นี่นะคลิกเข้าไปนะผมจะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์เลยนะผม แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะ ไอซีรีส์หนังจีนนะผมเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์นะผมครบ 500 บาทนะผมเราสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผม เน็ตผมช้านิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะผมก็ ซีรีส์นะผมเขาก็มีให้เพื่อนๆเรื่องถึง 400 เรื่องเลยนะผมเพื่อนก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะผมเขาก็อัปเดตมาเรื่อยๆเลยนะผมกับซีรีส์เนาะ แต่ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของยอดวิวที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมต้องขอไปเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่ 232 วิวนะผมเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะ อันเรียบร้อยนะผมเมื่อกี้ 232 วิวนะผมตอนนี้เพิ่มเป็น 1,887 วิวแล้วนะผม โอ้เพิ่มให้กับเราแบบรวดเร็วเลยจริงๆนะผมเว็บไซต์นี้นะเว็บไซต์ KM-SOCIAL นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามยอดวิวยอดแชร์ต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม YouTube TikTok Facebook Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมเดี๋ยว ที่เพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ